ถ้าแบเบอร์ง่ายๆก็ตามที่ผมว่า นอกจากเขาจะเปลี่ยนเซนส์เปลี่ยนแนวสักนิดหนึ่ง ผมกลัวอย่างเดียวคือตัวเก่ามาเนี่ยผมกลัวตัวเดียว ถ้าแปลตามรูปมันไม่มีอะไรแต่ว่ากลัวสไตล์เลขเก่าจะมาผมกำลังถอดรหัสว่าเขาทำอะไร พอครั้งสุดท้ายเราก็ถอดได้เจ็ดห้าเต็มๆแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะถอดยังไงวะเนี่ย
อื
ถอดความคิด
ม อืม
ถอดสไตล์
ครับ
เราจะถอดกันยังไง
แม่นแล้ว
นี่แหละตัวไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆสะสมไปวันละนิดวันละหน่อยคุยโม้เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
คือโดยเนื้อแท้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าหวยออกอะไรหรอกผมก็คิดไปตามภาษาผมนี่แหละ
ฟุก ฟุก
อาศัยลูกพุกอย่างเดียว
ฟุกอย่างเดียว
พุกมาสิบงวดแล้ว
เนี่ย เห็นด้วยว่าจะไม่พูดนะ <laughs>
ไม่รู้พุกได้ไงนี่คือเราตกตกใจตัวเองอยู่ไม่รู้พุกได้ไง
อืม ครับ
มันเหมือนกับเป็นบุญที่ว่า เราอยากช่วยเหลือคนนะ
ใช่
ความคิดเราอยากช่วยเหลือคนก็เลย
คือถามว่าลุงนะ ลุงกับอ่าถ้าพูดง่ายว่าลุงกับผมนะ
มีความคิดว่า
ถามว่าทำยังไงก็ได้ อยากจะให้คนได้ช่วยคนอ่ะ ช่วยเหลือคน
อ่าอ่าช่วยทางอ้อมมา
แต่ถามว่าผมกับลุงมีสตุ้งสตางค์ไหม ไม่ได้มีนะ
มันก็ไม่มีเหมือนกัน
ก็ขายลอตเตอรี่ก็ทำงานกินไปเรื่อยๆแต่
ขายทำงานรายวันไปไปนี่แหละก็กินขาย ก็ไม่มีไม่ใช่มีสตุ้งสตางค์คือความคิดเรามันอาจมีประโยชน์
อืม ฟ้าสั่ง
เออฟ้าสั่งเขาสั่งให้มาเกิด
<laughs> อ่า
เป็น
<laughs>
ผมไปเล่นมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ
ทำกรรมกรแบกหามก็เคย
เล่าประสบการณ์นิดๆก่อนนะ กรรมกรมา
ก่อสร้างก็เคย
ก่อสร้างมา
ไปเล่นดนตรีก็เคยเป็นนักร้องก็เคยเล่นตลกก็เคยเล่น
อ่า นะ ยังมีถ้าใครย้อนอดีตไปดูอาจจะเจอลุงแวบๆ
ย้อนไปดูอาจจะเดินผมอยู่แถว นั่นแหละแถวกรุงเทพล่ะ
<laughs> อ่า
ตะเวนรอบกรุงเทพอ่ะแต่ก่อนเล่นน่ะ background ให้ตลกบ้างเล่นตลกบ้าง
อ่า
หุ่นผมก็ยังเคยใส่ชุดอาบน้ำขึ้นไปเล่นบนเวทีอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เป็นมุกแปลกๆอยู่นะเป็นนักคำนวณหวยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลย
ใช่ เป็นจุดแปรผัน เป็นจุดเริ่มต้น
คือเป็นเป็นมาเองโดยที่เราไม่ เขาสั่งให้เรามาเกิดด้วยอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> อ๋อชอบแล้วคุณจะไปวางตัวนั้นตัวนี้มาวางแบบจับฉ่ายไปวางตัวเลขเยอะ วางไปถึงยี่สิบตัวนี้
ใช่
พอมาถูกตัวเดียวก็โอ้พากันเชียร์กันหนักว่ามันถูกถูกคือแบบนั้นผมไม่ทำหรอกมันเสียคำพูด
ยี่สิบห้าชุด
เออยี่สิบห้าชุดแบบนี้อย่าไปทำเลยมันหนึ่งในสี่
<laughs>
ของร้อยอ่ะ ที่เอาแบบจะๆไปเลย รู้สึกว่าเซนมาตัวไหนก็ไปตัวนั้นเลยดีกว่า
รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นดีกว่า
เออรักตัวไหนก็ไปตัวนั้นดีกว่าคือการที่กันไปเชียร์ตัวเลข โดยที่ไม่ถูกสักตัวแต่ไปเชียร์ให้ถูกเนี่ยมันน่าเกลียดนะคำพูดจะไม่ไม่ไม่มีคุณค่า ถูกตัวเดียวก็บอกว่าถูกอ่ะคือมันมันมัน มันไม่ใช่อ่ะคือตามจริงคือการลักษณะการที่จะพูดให้มันวาจาเราศักดิ์สิทธิ์เราต้องพูดว่าตัวไหนคือตัวนั้น
เขาเรียกว่าเก้าในหก
คือไปเอาแบบจน คือพูดไม่ถูกเลยแต่ไปพูดให้ถูกเนี่ยผมโอ้โหมันจะเสียความรู้สึก
อืม
เอฟ ซี นะทุกวัน เอฟ ซี ก็ฉลาดมาก คือเขาฉลาดเขามีความคิดของเขาเหมือนกันนะ
เขาเขาเขาเริ่มเก่งแล้ว
เขาเก่งอ่ะนะ นะครับคุณก็
เหมือนของลุงเนี่ยเห็นแค่เนี้ยรู้แล้วเนี่ยจะไปทางซ้ายทางขวาทางตรง
เขารู้นะเนี่ยผมเอ่ยเอ่ยไปนิดหน่อยเขาพอจะหลบมุมหลบในเขารู้หมดนะ
ใช่ครับ
ที่นี่ช่วงนี้ออนไลน์ก่อนออนไลน์เซตแรกก่อน
อืม
ให้เซตแรกจบก่อน
ตอนนี้คือคุยให้หายคิดถึงว่าลุงก็
คุยคิดถึง เอฟ ซี อ่ะกลัวเห็นเหงาบางคนก็
ยัง
วุ่นวุ่นไปค้นหา YouTube ไม่เจอคลิปแล้วก็เลยวุ่นวุ่นอยู่ก็เลยผมก็วุ่นพอผมอ่ะ
ว่าจะหลบกับลุงแค่งวดดี <laughs> หลบดีไหมลุง อย่าเพิ่งโทรนะจ๊ะ
นะอย่าเพิ่งโทรนะช่วงนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
อืม
เอออะไรก็ช่างแหละอะไรถ้ามันมีมารมีอะไรผมก็ไม่ได้สนใจเพราะเราถูกอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามีมารทีไรเราถูกทุกทีก็ถือว่าเป็น
ชอบ ฝนตกสองครั้ง
พรชอบอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือมีคนเข้ามาแท็กมาคอมเมนต์
เอาไล่มางวดเจ็ดห้าเจอเลขดับ
ว่า อ่ามันจะมีถ้าถ้าเหมือนกับถ้ามีมาแล้วก็ต้องมีต้องมีโชคมาแทรกอ่ะ
งวดสามห้าเจออะไรนะ มีโชค มีโชค
มันอยู่ประมาณนี้ของจริงคือประมาณ
เออ
คือแนวคิดของเราก็จะเป็นสไตล์ของเราที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วล่ะไม่ไม่ไม่เหมือนผมยอมรับว่าผมจะไม่เหมือนใครนะ
ครับ อืม
เพราะผมจะไปตามคอนเซปต์ของกลุ่มตัวเลขอีกชุดหนึ่งจะมีสามสไตล์อยู่ประมาณนี้ละ
จะมีถูก อืม งวดนี้เอาไปสามสไตล์
สามสี่ เอ่อหัวสามสไตล์แล้วของเย็นจิตพรทวี
เตือนไว้ก่อน <laughs> เอาไปก่อนแล้วท่านจะรู้
ฝันเห็นบ้านเก่าเลขที่สี่สิบหกทับเก้าโอ้น่าสนน่าสนใช้ได้ใช้ได้
บอกแล้ว จับให้ได้ไล่ให้ทัน อีกกี่ใบพี่ สองใบเนาะ สิบแปดครับ
อ๋อฝันว่าถวายพระป่ากองใหญ่ก็มีโชคมีลาภแล้วจ้ะขนาดนั้น
สองใบ
คือถ้าได้ทำเกี่ยวกับ
แล้วไม่มีอะไรให้เขียนไปเฉย
คือเขียนไปตามตรงเลยล่ะ
ๆ ครับ
แต่แนวคิดเรายังไม่มา
อ่า
รี่เราตกแผ่นหนึ่งนะ
ลอตเตอรี่ลุงเหรอ
เปียกน้ำเลยเมื่อเช้านี่เปียกน้ำนี่ผมไปล้างออกแล้วนะ
อืม แต่ไม่เอาก็บอกนะใบนี้สวยมาก
พอพอพูดเรื่องพศสองสี่เจ็ดเก้าก็เลย คิดได้ว่าทำลอตเตอรี่ตก
อืม
คือมันหลุดจากแผงไปตกอยู่ข้างนอกแล้วเปียกน้ำผมก็เลยไปล้างก็
เก็บไว้
มันจะเกี่ยวกันหรือว่าเลขเก่าจะมาก็เข้าท่าเหมือนกันนะเลขเก่าอ่ะ
เข้าใกล้
โดยที่เราไม่ได้คิดนะมันมาเองนะ
ๆ ครับ
เนี่ยนี่พูดให้ฟังเฉยๆมันตกอยู่ข้างหลังนู่น
แนวทาง
พอดีผมไปล้างมือกลับมาเอาลอตเตอรี่ตกหนึ่งแผ่นไม่งั้นเลยเสียเงินไปเก้าสิบบาทนะถูกอะถูกสิบใบเลย ไปตกอย่างนี้ นะครับ
บุญหล่น
บ้านเลขที่ใครเลขที่อะไรเนาะอ๋อบ้านเลขที่ของศพคนตายอยู่เยื้องบ้านผมอ่ะบ้านเลขที่หกสิบแปด
อายุบอก
อายุแปดสิบหก
อ่า
แปดสิบห้า แปดหกนะครับ
เกิดสองสี่เจ็ดเก้า
สองสี่เจ็ดเก้า
<chuckles> เออ
คนปีชวด
อืม
ฝาลงผมไม่สนใจเราก็นะฝาลง
อืม
สองเจ็ดเก้าโอ้ถ้าเลขออกตัวนี้มาปราบเซียนนะเป็นเลขตัวเก่านะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขที่ออกใบอ่ะ
อืม ถ้ามันลงล่างบ่ลุง
คน คนจะไปซื้อเก้าแปดเยอะมันก็ยังมาตัวเก่าเก้าเจ็ดเป็นเลขที่ท็อปฮิตมากสำหรับปีที่ผ่านมานี่ออกบ่อยมาก
อืม
ก็จะมาล่างก่อนแล้วก็โดดขึ้นบนนะเป็นสไตล์ประจำอยู่แบบนี้
ครับ
นี่เลยผมห่วงเก้าจะมาอีกหรือเปล่าถ้ามาก็น่าจะเป็นสองเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าก็พอได้อันนี้มุมมองของตัวเก่านะนี่เราเรากำลังเจาะมุมมองตัวเก่าว่าจะมายังไงถ้าถ้ามาสองเบอร์ถ้ามาสองตัวคือง่าย
อืม
ถอดออกตัวหนึ่งแล้วมันจะเป็นลักษณะง่าย
ครับ
ถ้ามาตัวเดียวมันจะยากนิดเดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะนี่ก็แปลไปแล้วนี่คือต้นไม้นี่คือคือคือบ้านบ้านเก่าคือเลขเก้าหนึ่งคือขอบหน้าต่างหกคือไอ้สันสันหลังคาที่มันมีอยู่หกจุดสามนี่ผมคิดยังไงเนาะเอาคิดอยากเอามาใส่เฉยๆเนี่ย
ยังหาที่มาไม่ได้
ยังหาที่มาไม่ได้ลืมมันว่าคิดอะไรถึงเอามาใส่งง
เลขตัวนี้ยังหาที่มาไม่ได้ <laughs>
นะครับ นี่ก็อาจารย์แม่ไปขนาดนี้ก่อนแล้วเนาะ
เออ แค่นี้แหละอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะคอมเมนต์ยังไงไปยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันตามคาดคะเนผมอ่ะคือถ้ามันเข้าไปที่ไปรวมที่เส้นถ้าเขายังอยู่ที่เดิมมันก็ง่ายอยู่แต่ถ้าเขาโดดไปที่อื่นเลยจะเป็นเรื่องยากตามที่ผมเคยเจอมานะถ้า
หลายหลายคนก็ทำการบ้านรอลุงไว้เยอะ
ถ้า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 เขาไปอยู่ที่เดิมคือกรอบเก่าก็ยังใช้ได้ใช้ได้เป็นเลขตัวเก่ามาอีกอะแต่ถ้าเขาเปลี่ยนตำแหน่งไปปั๊บเลขจะเปลี่ยนโซนเลยเปลี่ยนทุกตัวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ถึงใครจะเอากรอบไปก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
เพราะว่าแนวคิดของเรามันจะเฉพาะช่วงที่เรานำเสนอเอาโอเคได้งวดหนึ่งสองงวดอยู่แต่ว่าถ้าจะนำต่อคืออาจจะหลุดเพราะว่าเราจำจำได้อยู่ประมาณนั้น
อืม หลายๆคนก็เอาไปหากันไว้แล้วล่ะ
ก็แล้วแต่จะไปใช้ผมไม่ได้ว่าผมนำเสนอ
อืมไม่ได้ห่วงห้ามนะ
ไม่ได้ห้าม
แต่ก็ตามลุงให้ทันแล้วกัน <chuckles>
ตามให้ทำตามมุกให้ทันมุมมองแนวคิดมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับคนก็วนไปตัวเก่าคือมันพ้นสมควรหยุดแล้วตัวเก่าแต่ว่าก็จะมีแทรกมากับสไตล์ของศูนย์หลักแสนอยู่
จับให้ได้ อืม เขาเรียกว่าจับให้ได้ไล่ให้ทัน <chuckles>
นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าบางครั้งผมก็ต้องใช้เวลาค้นหาเหมือนกัน
เออ ครับ
อยากให้ได้กันทุกคนนี่ละ
เออ
สองสามสี่ห้าจับคู่เข้าบนแล้วงวดต่อมาเราก็ง่ายแล้วเราทำไงแล้วมันออกจริงๆแล้วจะไปไงเนี่ยผมนั่ง
แล้วเอฟ ซี อยากรู้ไหมงวดต่อมาคืออะไรเนี่ย ผมบันทึกไว้หมดนะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยลุงจะ
ไม่รู้จะเอาไงเนาะเราไปพูดไว้แล้วเราจะทำไงเนาะเนี่ย
ครับ แล้วผมเห็นลุงลุงชอบแบบว่าเออมาพูดเกริ่นไว้แล้ว ผมบันทึกไว้นะว่าลุงพูดว่าเลขตัวไหนไว้แล้วเนี่ย
อ่า อ่า
เอ อ อยากรู้ต้องติดตามดี
ปกติก็ตัวหลบเขาก็มีเพราะว่าทีนี้ถ้าจะไปวนของเก่าคือคือจะน่าจะอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ถ้าจะไปเล่น เป็น พวกหกหนึ่งหกสองนี่มันคือจะมันน่าจะหลุดไปแล้วเพราะว่ามัน คงไม่มาทั้งทั้งหมดมันจะมาแค่ตัวเดียว
ๆ ครับ
เพราะว่าผมดูแล้วมาแต่ตัวเดียวแล้วก็เป็นกลุ่มเก่าอ่ะคือออกแปดหกหนึ่ง สองหกหนึ่งแล้วก็น่าจะหลุดแล้วโซนนี้หลุดแล้วล่ะ
ครับ
โซนหลุดแล้วมันจะเปลี่ยนตัวคืออาจจะดึงอะไรมาสักตัวหนึ่งยังยั้งอยู่แต่จะเปลี่ยนแนวทางนะครับไม่เหมือนเดิมอ่ะวันนี้
ขนาดงวดเมื่อกี้เขายังเอาเก้ามาเลยนะ
อ่าอ่า
เออเขาเอาเก้ามาแจ้งเตือนแล้วว่ามันจะไปทางทิศไหน
ไม่มียังคนจำคำพูดผมเนาะ